วัสดีค่ะทุกคนดาด้าก็ไม่ได้มา ตลาด เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ เป็นตลาดบ้านๆตลาดพื้นบ้านเลยนะคะ คนก็มาจากหลายๆจังหวัดมาขายตลาดนี้จะอยู่ ตรงหน้าวัดหาดใหญ่ในนะคะทุกคนเนี่ย ฝั่ง ตรงกันข้ามกับทางเข้าวัดหาดใหญ่ในเลยนะคะ อันนี้เป็นที่ดาด้ากำลังถ่ายอยู่เป็นหน้าถนนเพชรเกษมนะคะตรงนี้นะ เนี่ยคนมาขายของ ขายอะไร
อะไรดีคะข้าวต้มมัดขนมเทียนจ้าดูก่อนได้จ้า
ข้าวต้มมัด
ต้มมัดมีไส้กล้วยไส้เผือกค่ะ
ข้าวเหนียว
เทียนไส้เค็มไส้หวานจ้า
ข้าวเหนียวหน้าปลาอันนี้เป็นขนมบ้านๆนะคะ กล้วยหินทุกคนกล้วยหินนึ่ง นี่ขนมกล้วยแล้วเป็นพวกขนมน้ำ ขนมหน้ามัน อุ้ยหน้ามันนึ่งทุกคน มันนึ่งหน้าอะไรเขาเรียกมันนึ่งหน้ากะทิ อันนี้พวกผ้ากองนะคะ ผักบ้านๆ มีคนมาขายลูกตาลด้วย ยอดอันนี้สวยจังเลยอ่ะยอด ดอกอันนั้นดอกสะเดาค่ะทุกคน
ไงตั้งอะไรสิเหรอ
ต้ม ไม่พอ
โอ้เนี่ยไม่ใช่สิเหรอ
โอ้ยปลาอะไรไม่รู้อ๋อปลามิหลังค่ะทุกคน ตรงนี้มีหลายอย่างเลยมี น้ำตาลโตนดเป็นแบบแว่นนะมีกุ้งแห้งมีมะพร้าวมีจำปาดะ ตรงนี้เป็นข้าวอะไรเขาเรียกข้าวสังหยดข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตรงนี้ก็ขายสตอกัน ผักบ้านๆค่ะทุกคน10 บาท5 บาท อันนี้ดอกขจร แล้วเราเคยมีคลิป ไข่เจียวดอกกระจรอันนี้ใบ ยอดมะกอกนะคะ อันนี้ผักชีล้อม
80 บาทค่ะ
ลูกชิงนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้ของอร่อย ยำปูเค็ม อันนี้น้ำบูดู
ยำบูดูยำมะม่วง
ยำมะม่วง อันนี้เขาเรียกว่า คนภาคอื่นเขาเรียกเนียงหมานะคะทุกคนแต่ว่าคนใต้จะเรียกว่าเนียงเพาะนะคะ
เนี่ย
เขาไปใส่ในดินในทรายนะทุกคน ข้าวต้มมัดโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้แกงขี้เหล็ก
ได้อยากไหม
น้ำขิงมะนาวทุกคน นี่ ไข่ครอบเป็นไข่แดงอ่ะเขาทำไข่เค็มแล้วทุกคนไข่ครอบสงขลา อันนี้หอยเสียบเนี่ยหากินยากเหมือนกันนะหอยเสียบนะ อันนี้ไม่รู้ภาคอื่นเขาเรียกปลาอะไรเราเรียกปลาเหลนแต่ว่าบางคนเขาก็เรียกปลาช่อนทะเลนะทุกคน แล้วแต่การเรียกนะอันนี้หนัง เป็นหนังหมูป่านะ
ก็จะเอาตลก
มันเป็นหนังปักษ์ใต้นะทุกคนหาทานยากนะ
10 บาทยากเครื่องผัดเผ็ดเนี่ย เครื่องแกงใช่ไหม ค่ะ
ปลานี่หมูใช่ไหมคะ
หมูค่ะ
เนี่ยพริกนี้อร่อยเขาเรียกว่าพริกขี้นกลูกโดด อันนี้เป็นย่านปลาเค็มฝั่งนี้ คือตลาดนี้กว้างมากทุกคนนะด้าเคยมาถ่ายหลายรอบแล้วนะ ปลาเค็มก็จะมีหลายปลามากที่นี่จะเป็นปลาทะเล นี่ปลาหัวโม่ง ปลาเสียดนี่ปลาสีเสียด ปลากระบอก อันนี้จะเป็นปลาทงเทงนะคะทุกคน เนี่ยปลาทู ฝั่งนู้นก็เป็นปลาช่อนทะเลนะคะ ทุกคนนะได้ดูอาหารโบราณสงขลานะอันนี้เขาเรียกว่าอ้วนนะคะมันเป็นลูกชิ้นปลาที่แบบว่า เขาเอาเนื้อปลามาสับมันมีหมูแล้วก็มีปลานะส่วนมากเขาจะเสียบไม้แต่อันนี้ก็ใส่เป็นแบบนี้นะ
จ้า
ดอกดารา
หน่อไม้ต้มเลยจ้า
สวยมากเลย คล้ายเผือกวะ
ไรน้อง
ไอ้นี่พักนี้
ปักนี่จานละ10 บาทน้อง
ทุกอย่าง10 บาททุกคน <laughs> เราผักดีกว่า
จ้า
ว่าเอาจากตะกร้านึงค่ะ
ได้
แล้วก็พริกไทยอ่อน
ค่ะ
อันไหนก็ได้ค่ะได้พี่ หวานน่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนนะได้ดูนะ คือคนดาด้าไม่ค่อยได้มาเดินนานมากตลาดนี้ ก็คือตั้งแต่ที่ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเดินเลยตั้งแต่ก่อนโควิดอีกอะค่ะไม่ได้มาเดินเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นหัวปุดหรือว่าอะไรไม่รู้ ทุกคนนะได้เจอของโปรดแล้ว นี่
เอาเลยค่ะน้องจ๋า
ผักบ้านๆ หน่อข่านะทุกคนนะ มันเป็นปลาสมลมนะทุกคนดูอันนี้ปลาทราย ปลาทรายถ้าเขามีไข่นี่ไปต้มน้ำผึ้งอร่อย แต่ว่ากำลังเลือกอยู่นะ คือดาด้าคงจะถ่ายไม่หมดทุกเจ้านะอันนี้แค่ซอยแรกนะทุกคนมันเยอะมากเลยดาด้าก็จะถ่ายแบบ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ทุกคนดูนะ
ถ้าปี
พวกปลาเค็มอีกแล้ว ปลาเค็มปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเยอะอยู่นะ อันนี้คือปลาลูกเบลนะทุกคน ปลาลูกเบลนะ ปลาทรายแห้ง ดอกดาราสวยมากเลย สังหยด ที่ป้าขายพวกธัญพืชพวกข้าวฟ่างเมล็ด ถั่วลูกเดือยอย่างเงี้ยนะ กล้วย ยอดมะพร้าว ยอดอ่อนของมะพร้าวนะทุกคน อันนี้ขนมซัง
อันนี้ไหวก่อนนะ เดี๋ยวก็ขออันนี้ก็ได้
ดาด้าเคยมีคลิปที่เอาไปทำเชื่อมนะมันเป็น ขนมที่ห่อกับไม้ไผ่นะทุกคน ของกินปักษ์ใต้
อะไรมั่งคะ
เราเรียกว่าหมี่แดงนะทุกคนผัดกับกะทิ มันเป็นหมี่โบราณนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องข้าวยำนะคะทุกคน ข้าวยำ ของอร่อย เมนูโบราณทุกคนแล้วได้เคยมีคลิปนะเนี่ย เนี่ยได้ดูนะทุกคน แมงพลัดแต่ไม่รู้ภาคอื่นเขาเรียกอะไรนะ มันปูนา ไก่ย่างปลาย่างน้ำพริก เนี่ยทุกคน อุ้ยอันนี้น่ากินเนี่ย น้ำพริก พริกหลายน้ำพริกเลย แล้วก็มีปลาทอดมีปลาตัวเล็กทอดขมิ้น นี่ทุกคน ผักบ้านๆนี่ทุกคนซอยที่หนึ่งที่ได้ดันมา แล้วก็ซอยตรงนี้นะมีอีกซอยหนึ่งแต่ไม่ได้เดินไปนะคะแต่ว่าเราจะเดินไป อ่ะเดี๋ยวถ่ายร้านนี้ให้ดู แกขายนานแล้วเหมือนกันร้านนี้นะ เป็นไอ้พวกทรงเครื่องนะทุกคน เนี่ยเป็นเมี่ยงคำ กระท้อนทรงเครื่องแล้วก็เป็นไอ้พวกเนี้ย โอ้เห็นไหมน่ากินอ่ะ แล้วนี่ก็เป็นเต้าคั่วนะคะ ไข่หมดแดง
แกงอะไรดีจ๊ะ แกงขี้เหล็กสุดยอดเลยนะ
แกง เทโพปลาเค็มนะคะ อ๋อ
ไก่ส่งแวะคนดูกินไอ้คนกิน
แกงต้มไก่ทุกคน แกงคั่ว หอยใบชะพู แกงปลาจ้องม่องทุกคน แกงคั่วไก่ขนุนอ่อน แกงส้ม เฮ้ยมีแกงนี้ด้วยอ่ะ ทุกคนเราได้ดู มันคือแกงเห็ดเหม็นนะ
แกงเห็ดเหม็ดนั้น ไหนนะอร่อยมาก
ไม่ค่อยมีใครเห็นใครขายอ่ะทุกคนมันเป็นแกงที่เรา ชอบมากเลยอ่ะ
กับมะนาว
โอ้แปงป้าแกงน้ำส้มโหนดแกงปลาหัวม่วง
ไปคั่วห้อยแก
ไอ้นี่ปลากระบอกปลากระบอก
ซึ่งเอาแกงปลาแห้งกันนะลูก
ดาด้าจะเดินไปซอยนี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูปลา ซอยนี้นะ เพราะว่าคงจะเดินไม่ไหวมันเยอะมากอันนี้ขนมบันลังนกนะคะอันนี้หลงหมุดหอมอย่างแรกเลยจะได้ดูเครื่องแกงใต้ทุกคน เครื่องแกงใต้นะ ใช่ใช่ค่ะ คนเราได้เจอขนมที่แบบหากินยากมากเขาเรียกว่ากล้วยหวานนะคะ ในนี้ข้าวเม่าทอดจริงๆมันจะมีคล้ายกันก็คือว่าเราเรียกว่าขนมขุดบองนะมันเป็นขนมข้าวเหนียวกวนแล้วก็ห่อกล้วยทอดแต่เนี่ยเป็นข้าวเม่านะทุกคน อันนี้ขนมด้วง น้ำตาลโตนดอะทุกคนจะได้ดู
50 บาทนะคะ
มีน้ำตาลโตนดนะคะมันมาเป็นแบบ
ค่ะ อุ้ยกี่บ้า
ก้อนอะ แล้วก็นี่ยอดลำเทงนะทุกคนเอาไปแกงเลียง อร่อยยอดอันเนี้ยหากินยากด้วย มีแต่ของอร่อย
ขอบคุณค่ะ
หัวครก
5 บาทค่ะตรงนี้ส่งมาที่มาค่ะด้านล่างนี้ส่งมาที่มา
อันนี้ยาดม อันนี้ขนมดูอ่ะทุกคนขนมดู เม็ดบัว
หนุ่มบ้านบ้านค่ะ
แล้วก็ป้าแกขายนี้ด้วยนะ
หนังมา
น้ำตาลโตนดแบบก้อนนะ ทุกคนดูนะทอดมันเป็นกองเลยกะแกขายดีมาก
ว่าสมมติส่งวันนี้พรุ่งนี้
อันนี้กับโป้นะทุกคน
เสียไหม
ไข่ปลาทอดค่ะทุกคน ร้านนี้มีแต่ของร้อยละลาวนกอึก ไข่มดแดงขนมต้ม ต้มใบกระเพาะข้าวต้มมัดไอ้นุ่นข้าวเหนียวแดง อันนี้มอลิง พี่ก็เรียกหม้อข้าวหม้อแกงลิงหม้อข้าวหม้อแกงลิงอ่ะทุกคน แล้วเราเคยถ่ายให้ดูไหม อันซังขนมซังนะ ข้าวเหนียวแดง เขาไปให้นกอ่ะทุกคนอันนี้เราก็จะว่าให้คนกิน
อันนี้ก็ฟานเองเนาะอันนี้อาทิตย์นะ
มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนโอ้ตายตายตาย นี่ ทุกคนดูตอนนี้ เดิม ใครไม่ใช่เด็กบ้านๆจะไม่รู้ว่าอันนี้ยังคือของอร่อย นี่ข้างหน้ากำลังใส่อยู่นี่ทุกคน ขนมดู ทุกคนได้ดูซอยนี้ซอยนี้ก็ตรงไปแล้วก็มันไปตรงไปได้แยกซ้ายได้แยกขวาได้คือด้าเคยมาถ่ายหลายรอบมากเลยแต่คงจะถ่ายไม่หมดเพราะว่าร้านเยอะมากเลยนะคะ ไอ้นี่ก็ขายบ้านๆเหมือนกันเนี่ย น้ำพริกมะขามไอ เขาเรียกว่าอะไรเต้าคั่ว เนี่ย แต่ก็เครื่องเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเครื่องเขาที่ พี่กำลังตักอยู่จะเป็น
เดี๋ยวมาเอานะ
เนี่ยผัก เต้าหู้แล้วก็
ชุดหนึ่งค่ะ
กุ้งทอดแล้วก็มีไข่
แล้วก็ข้าวยำชุดเอ้ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
เครื่อง จะได้ดูปลากระบอกเค็มปลาบอกเค็ม
ขนมแบบบอกเข้มค่ะ
ปลาบอกเค็มค่ะน่ากินยากนะคะคน อันนี้ไม่รู้ภาคอื่นเขามีไหมนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่เขาเรียกส้มแขกไม่รู้ภาคอื่นเขาเรียกอะไรนะคะ
ค่ะ เขาเรียกถ้ามะขามแขก
นี่
เรียกมะขามแขก
พี่แกบอกว่าเขาเรียกมะขามแขกไม่รู้มะขามหรือส้มแขกนะทุกคนมะขามแขก
ถ้าบ้านเราเขาเรียกส้มแขก
นี่
นั่นน่ะ
บางบ้านก็เรียกส้มควายนะนี่
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ทุกคน ส้มแขกนะแกงเทโพแกงส้มได้หมดเลยทำเป็นชาก็ได้ค่ะขับถ่ายดีมากโอ้ไม่ได้มาหลายปีพี่ก็ยังขายอยู่เลยนะทุกคนนี่ แต่เราคงจะกินไม่หมดเพราะเราซื้อของเยอะมากเลยวันนี้พี่ขอสีก็สนนะคะ ค่ะ ทุกคน คือยำสาหร่ายเกาะยอนะทุกคน นี่ มีไอโอดีนสูงมากเลยนะ โหเป็นโรคบ้าขนม เรากินไม่หมดแน่ๆวันนี้ เนี่ยทุกคน น้องนี่เขาเรียกนมอะไรนะคะ นี่ไม่รู้เขาเรียกขนมอะไรกันนะ
นั่นเลยวันนั้นโดน
เนี่ย มันคือขนมโกสุยนะแต่ไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาเรียกอะไรแล้วนี่ขนมปั๊มนะคะ ใส่นี้ นี่ขนมปั๊มนะทุกคน น่ากิน มันปูนะที่ป้ากำลังใส่อยู่ มันปูนะทุกคน ของอร่อย พวกของ เจออีกแล้วของอร่อยไข่ปลาทอดนะทุกคน ขออนุญาตนะคะ
ครับผมมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ นี่มีแต่ของอร่อยอะทุกคนดูล่ะ ฮะ ถ้าได้ดูแกงใต้นะทุกคนร้านนี้ได้เคยถ่ายไว้หลายครั้งมากเลยแกยังขายอยู่นะ แกขายอยู่หลายปีมากเลยนะทุกคน
เขาได้โลกแกง
โอ้พี่
นั่นเลยว่าเขาได้โลกแกงแล้วเรายิงได้
ทุกคน
กล้วยบัว
คนใต้ก็เรียกว่าผัดส้มนะแต่ไม่รู้ภาคอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้นะครับผม
น่าจะบอกว่ามันมีแต่แกงอร่อยทั้งนั้นเลยร้านแก เดินตรงมาเลยนะซอยที่ด้าถ่ายเมื่อกี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครมานะ แกงมัสมั่น นี่พะโล้หัวหมูไข่นะทุกคน นี่ถ้าได้มาซอยนี้แต่ว่าไม่ได้ไปตรงโน้นนะเพราะว่ามันถ่ายไม่หมดหรอกทุกคนซอยนี้ก็ของกินเยอะ ซอยนี้ก็ของกินเยอะเดี๋ยวถ่ายซอยนี้ให้ดูแล้วก็จะเลี้ยวไปฝั่งโน้นนะ แกงรับผัดกะทิเค็ม ปูเค็ม กุ้งตำน้ำผึ้งมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ นี่ มาค่ะ ปลานี่สวยมากเลยปลาขาว ปลาหลังเขียวนะทุกคน แกงบ้านๆขายดี แกง ดาด้าถ่ายไม่หมดอ่ะคือแกงบ้านๆทั้งนั้นเลยนี่ มีบูดูมีแกงขี้เหล็กแกงไตปลาแกง ต้มหนังแกงเนี่ยคั่วขนุนไก่ ร้านนี้ขนมหวานนะคะ มีหลายขนม เยอะมากมีสาคูมี อันนี้มันลากมีฟักทอง เต้าส่วน ขนมปลากิม แป้งข้าวหมาก อันนี้ ลอดช่องเขียว คนตายบางคนก็เรียกขนมเทดิบนะขนมเตยดิบ หัวล้านน้ำคนจะได้ดูนะขนมหัวล้านน้ำ ขนมอะไรขนมปัง จริงๆอะของสดมีเยอะมากเลย แต่ดาด้าไม่ได้ถ่ายอันนี้นกกระทา เป็ด